อันนี้ผมประกอบมาผมบอกทุกคนไว้เลยว่าผมจะแจกดูปากผมจะแจกให้ FC ทุกคน นี่อ่ะไม่ใช่แบบโยนเบาๆนะเนี่ยกิจกรรมแจกของผมมีกติกาดังนี้นะครับ ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาประกอบเบ็ดขึ้นใหม่1คันนะครับคอยดูนะครับว่าวันนี้ผมจะใช้งบประกอบเบ็ดกี่บาทสำหรับวันนี้นะครับทุกคนไปเจอกันที่ร้าน Let's go โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไปเราไปชมกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วงการ YouTube สวัสดี2รอบแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ
ได้จ้าตามสบายเลยค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลือกแบบไหนดีผมเลือกไม่ถูกเลยมันเยอะเกิน
แบบนี้ก็ได้พอดี
มีให้เลือกระหว่างหยดน้ำกับธรรมดา แต่ส่วนตัวผมจะชอบธรรมดามากกว่าเพราะมันตีง่ายไม่ต้องมาห่วงแบบมันฟู่ไงเดี๋ยวมันจะฟู่ผมเคยใช้ตัวเนี้ยฟู่บ่อยมากเลยตกไม่ค่อยเป็นกับเขาเท่าไหร่อันนี้คือมาพร้อมแบบพร้อมรอกให้เลยนะครับอันนี้จะอยู่ในงบ750 แต่ผมมีตัวเลือกอีกหนึ่งอันมาดู
ไม่แพง
แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ไซส์จะไซส์จะใหญ่กว่ากัน
อันนี้
ดูนะ
อ๋อใช่
มันจะยาวกันเลยแบบไหนดีหมด ให้เลือก1หรือ2
เอาไหน
ฮะ
เอาอันนี้
อันนี้เหรอ อ่ะผมว่าอันนี้ก็สวยนะทีเนี้ยเราได้ลอกกับตัวขัดมาละเหลืออะไรเหลือเอ็นนะครับมันแนะนำเอ็นผมหน่อยมันต้องใช้แบบไหนครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูเหยื่อปลอมกันตัวไหนฮิตครับตัวไหนฮิตเลยเหยื่อปลอมอ่ะ
ลูกค้าถนัด ตอนนี้ที่กำลังมีกระแสมาแรงก็คือคู่เทพนะคะเป็น
ครูเทพ
เหยื่อผิวน้ำเป็นเจ้าเต่ากับหมากกระดี่นะคะฮิตตลอดกาลของเราก็ทวินค่ะตลอดกาลเลย
ตลอดกาลเลยนะอันนี้ทวิน
ฮิตข้ามปีเลยค่ะ
งั้นผมเอาตามพี่เลยผมใช้2ตัวนี้นะครับมันเหลืออะไรอีกไหมครับ
เป็นคลิปเดี๋ยวไปดูคลิปด้านนู้น
กิฟที่ร้านมีปืนยิงปลาด้วยครับทุกคน
ดูนะนี่หน่อย
ได้
ของ BPO ดีกว่าเนาะ
อะไรครับ
BPO แล้วแต่ค่ายเลยค่ะ
เป็นอันนี้
BPO ตัวนี้ใช้ คลิป ความเหนียวของเขาใช้ตก ชะโดได้นะคะรับน้ำหนักปลาตัวใหญ่ได้
งานไง
ของค่ายนี้ปลาขอได้ยังเออใช่ของเหยื่อปลอมไม่ก็
ไม่ ครับผมโอเคครับตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ร้านอยู่ตรงไหนครับฝากหน่อยเผื่อคนดูอยากซื้อ
ค่ะ ร้านอยู่ ถนนสุรนารายณ์นะคะบ้านดอนแต้วอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อยู่ตรงดอนแต้วติดถนนใหญ่เลยมองมาขวามือนะครับถ้าเข้านนไทยไปเข้าเมืองนะครับผมถ้ามาจากเมือง
ซ้ายมือ
ก็ออกมาซ้ายมือนะครับจะเห็นร้านเลยเขียนว่าตกปลาตัวเบ้อเร่อเลยอยู่หน้าร้านนะครับทุกคน มีทุกอย่างครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านไปประกอบเป็ดแล้วลองเทสกัน และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่พร้อมกับเบ็ดคันนี้750นะครับผมนี่แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นสายต่อกับเขาเรียกว่าไงสายต่อกับตัวเหยื่อนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกแล้วก็อันนี้เป็นสาย PE นะครับสาย PE จัดมาใน120 บาทเหยื่อปลอมของเรานะครับเราจะใช้เป็น2ตัวนี้นะครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นกู้เทพนะทุกคนนะนี่ครับ แล้วก็มีกระดี่ด้วยมีกระดี่มาให้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นของค่ายไหนวะเนี่ยโอ้นี่เขามีข้างหลังก็มีผลงานให้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวผมจะมาประกอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป test ดูเลยเหยื่อเราก็จะประมาณนี้นะครับเหยื่อกี่บาทวะ
นี่ข้างหน้าไง
อันนี้ราคา120นะครับ
อันนี้106
อันนี้160นะครับผม และงบที่ผมจัดมาในวันนี้ประมาณ 1,200 บาทใช่ไหมหมอน
1,260
1,260 บาทนะครับไปเดี๋ยวผมไปเริ่มประกอบกันเลยครับกดไลค์ผมด้วย ตอนนี้เซียนดิ้งประกอบเบ็ดให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะบอกเลยว่าเบ็ดอันนี้ผมจะแจกนะแต่ถ้าใครได้ไปเนี่ยเป็นฝีมือของเซียนดิ้งประกอบนะทุกคนนะโอเค
ฟังเสียงรอบ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป test กันทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หมายที่เราจะทดลองเจ้าเบ็ดตัวนี้ของผมนะครับอันนี้ผมประกอบมาผมบอกทุกคนไว้เลยว่าผมจะแจกดูปากผมจะแจกให้ FC ทุกคนนะครับไม่ทุกคนหรอกมาสุ่มกันเอาเดี๋ยวรอฟังกิจกรรมท้ายคลิปนะคุณนะเดี๋ยวพอตอนนี้ผมขอ test ก่อนโอเค
ปาดหนาวซะ
อุ้ย เกือบคำฟังอะทำไมยื้อไว้นะ
ตีโคตรไกลอ่ะ
ดู
เออหมดหมดหมด หมดเต็มขาเลย
ลองลื่นๆลองลื่นๆ โอ้
ไหนลองอีกทีสิ
ดูครับ ได้ปลาทำไงวะเนี่ย
เออได้ไปเหลือเชื่อเลยแบบ
เอา อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะทุกคนนะเป็นตัวอย่างตีที่ผิด
เป็นกับ PRATHAN แล้วแหละ
ไม่ควรทำ นี่ป้ายเรายังไม่ได้เอาออกนะครับทุกคนป้ายเรายังไม่ได้เอาออกด้วยเผื่อแบบอยากให้ทุกคนได้ของใหม่ที่สุดไงเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเทสก่อน นะครับ ดีๆมานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเราต้องตีไกลๆ เดี๋ยว <laughs> จะไม่ดึงไว้นะจะไม่ดึงไว้นะข้ามฟากอ่ะ เออต้องอย่างนั้น
อุ้ยบอกเลยใครได้ไปบอกโคตรดีอ่ะ นะครับ
ลอกลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะ
โยนเป็นไฟอ่ะ ไม่มีหนืดสักนิด ใครชอบแบบไหนมันก็ปรับได้ใช่ไหมดิงเบ็ด
ใช่ใช่
ใครชอบแบบไหนก็ไปปรับเอาแล้วกันนะครับทุกคน นี่อ่ะเป็นไง
โหถึงฝั่งนู้นเลยอ่ะ
อันนี้แค่แบบโยนเบาๆนะนี่
ถ้าโยนแรงๆนี่เป็นกิโลเลย
นู่นไปนู่นเลย ดีดีดีอีกครั้งอีกครั้งมันว่ะมัน
เออมันว่ะไม่แจกแล้ว
ไม่แจกแล้วเอาใช้เองดีกว่า
<laughs> หยอกหยอก ดู action เหยื่อกระโดดที3 กิโลอ่ะ หมด นี่ต้องตีแบบตีอ้อเลาะป่า
ไปไหนเหยื่อกู
<laughs> ตีปลาบนโคกครับ
และใครที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้นะครับบอกเลยว่าผมแจกจริงๆนะครับผมกิจกรรมแจกของผมมีกติกาดังนี้นะครับอย่างแรกเลยให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้และใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมและเพียงแค่ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าอยากได้เบ็ดเพราะอะไรนะครับอยากได้คันนี้เพราะอะไรนะทุกคนนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจเดี๋ยวผมจะไปกดใจให้นะครับแล้วก็จะขอที่อยู่การส่งให้นะครับทุกคนไม่ได้แค่เบ็ดอย่างเดียวนะได้ปิ้นตัวนี้ไปด้วย เหยื่อที่เรา test เมื่อกี้ ที่เรา test เมื่อกี้นะครับแล้วก็ได้อันนี้ไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคู่เทพไหม
ครูเทพครูเทพ
คู่เทพแล้วก็นี่แหละที่มันคู่กันนะครับ เอาไปเลยนะครับทุกคนทั้งเซ็ต ตกได้ตีปลาได้สบายเลยเอานี้ไปนะครับทุกคน เป็นไงไอ้ดิ้งอยากได้ไหม
อยากได้ดิ
อยากได้ไปหาเม้นต์เอาเลย
บอกว่า เดี๋ยวเซนนิ้งต้องไปคอมเมนต์แล้วแหละ
<laughs> ทุกคนคอมเมนต์แข่งกับเซียนดิ้งเลยนะครับเดี๋ยวเซียนดิ้งไปเม้นต์ก่อนนะทุกคนนะคอมเมนต์เลยกดติดตามคลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นเบ็ดงบเบ็ดตัวนี้ผมบอกเลยว่า ราคานี่ 1,260 บาทนะครับรวมทั้งหมดเลยนะครับ
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นน้องที่โชคดีก็ได้เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับเหตุผลที่ผมเนี่ยมาแจกเบ็ดผมก็ไม่รู้ว่าอยากแจกอะไรดีผมอยากแจกอะผมไม่รู้ว่าจะแจกอะไรดีนะครับก็เห็นช่วงนี้แบบเขาฮิตตกเบ็ดตกปลาตีปลาอะไรกันไงผมว่าเฮ้ยแจกเบ็ด FC ดีกว่าเพราะว่าผมสังเกตดูใน TikTok เนี่ยโหเด็กๆแบบ ตกปลากันเยอะมากเนาะโอเคไปคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมประกอบเบ็ดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไป เจอกันใหม่คลิปหน้าคอมเมนต์เลย
บอกเลยเซียนดิ้งก็อยากได้ โคตรอยากได้อะ
อยากได้ก็เม้นเอาเลยครับเซียนดิง
ทุกคนรีบไปเม้นนะเดี๋ยวผมไปเม้นก่อน <laughs>